บอย ตายนะตายนะ ตายนะ
เกมนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับเกมในคู่ที่3ครับวันนี้เป็นเดอะบูครับอยู่ในชุดสีแดงครับได้เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับมาเจอกับทางด้านเสมหะต้องบอกว่าเสมหะในฟอร์มกำลังถือว่าแม่เข้าฝักเลยครับ วันนี้ตัวผู้เล่นหลักๆก็น่าจะอยู่กันอาจจะขาดหายไปบางคนครับก็วันนี้มากัน ถือว่า ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันค่อนข้างจะครบเหมือนกันครับ น่าจะขาดไปบางคนครับก็อาจจะสลับกันเล่นครับสำหรับทางด้านเสมหะครับ เกมล่าสุดมีผลงานค่อนข้างดีเลยครับ วันนี้มีทางด้านนิวมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับสตาร์ทมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับส่วนทางด้านเดอะบูฟนี่ อาจจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่นครับเป็นทีมที่เสมอในลีกเยอะที่สุดเลยครับ เรียกว่าเป็นทีมจอมเสมอเลยครับตอนนี้ครับสำหรับเดอะบูฟครับ เคยนำไปก่อน 2-3-0 ครับแล้วกลับมาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับ เกมนี้แม่ถือว่าจัดหนักเลยครับผลผู้เล่นมาชุดใหญ่ครับเรียกว่าโอ้เสริมทั้งเกมลุกและเกมรับมาแน่นปึกเลยครับวันนี้ มาเจอกับเสมหะที่ต้องบอกว่ากำลังจะเรียกว่าฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลยครับเสมหะครับ สู้กันสนุกแน่คู่นี้ครับมีบาสครับสตาร์ทมาเป็นตัวจริงให้กับเดอะบูฟเลยครับเพลง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแป๊ก ต่อยให้ทางด้านเดฟครับย้อนกลับมาเพลงแต่หลอกสวยครับจังหวะนี้แล้วเปลี่ยนข้ามฝั่งออกมาทางซ้ายเจเข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้ชันแลบ จังหวะสองโอ้ชนก่อนเลยครับเดฟครับมาจังหวะอยู่ด้านหลังครับ ขานี่ยกไปชนตัวผู้เล่นของทางด้าน เสมหะก่อนครับผู้ตัดสินมองว่าจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับให้ฟาวไปเป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับในแดนตัวเองครับเล่นเร็วได้ครับ นิว อ้าว ยังไงครับ
เอ้า แล้วยังไงเนี่ย แล้วไปแจกใบเหลืองเขาทำไมอ่ะ เอาแล้วไปแจกใบเหลืองเขาทำไม ก็
ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้
อะไรนะ ไม่ได้งงแต่เขาไม่ได้บอก ไม่ใช่คือกรรมการมันเป็นคนบอกว่าไอ้นี่ อะไรนะ ไม่ใช่เอา
เล่นสั้นครับมาทางซ้ายตั้ม ข้างหน้าในวันนี้เป็นทางด้านบาสครับ ยืนเป็นศูนย์หน้าเลยครับช่วงหลังๆมานี่ขาดตัวจบสกอร์ทางด้านเดอะบูครับบาส ไหลทะลุไม่ผ่านครับแล้วตอนนี้ล้มลงไปแม่ดูครับจังหวะสองยังเป็นของเดอะบูครับเจโมงไม่ค่อยดีครับดูครับหมุนอีกทีนึงทางขวา ไม่ยังไปเก็บกลับมาได้ครับ เสมหะ ค่อยๆโอ้โหวันนี้ถือว่าการขาดตัวลุกเราเหมือนจะขาดไป 2-3 คนครับ น่าจะอยู่ด้านข้างสนามครับเดี๋ยวต้องดูครับจะมีการเปลี่ยนตัวเมื่อไหร่ครับแต่ว่าตัวที่ลงสนามอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักๆครับ วันนี้มากันค่อนข้างเยอะครับก็ต้องสลับกันเล่นครับสำหรับเสมหะเช่นเดียวกับเดอะบูครับ เจเดฟ แต่ 1-2 ครับ แล้วโดนเข้ามาเพสซิ่งลูกนี้ ย้อนกลับมาบีต้องเตะทิ้งครับแล้วเก็บได้ครับเสมหะตรงกลางพลจังหวะนี้เสียบอลครับให้กับเดอะบูครับ ตั้ม ให้โอ้โหจังหวะนี้ยังถึงครับ 1-2 มาตั้มโอ้แล้วจังหวะจะลุยไปตรงกลางนี่ ดูว่าแต่บอลยาวเกินไปแล้วจะเล่น 1-2 กับบาสครับตั้ม ให้ยัดมาทางขวาแล้วโอ้โหดูว่าใช้ความใหญ่ทะลวงมาสวยครับแสมาแล้วเปิดโอ้จังหวะนี้ฟาวไปก่อนหรือเปล่าครับแล้วผู้ตัดสินนี่ครับให้สัญญาณว่า เสมหะได้ฟาวครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้นี่ยังไงครับดูผู้ตัดสินเรียกเลยครับ อะไร มีใบแดง จะจ่ายใบเหลืองให้จ่ายใบแดง อะไร ไม่มี ฮะ อะไรซูเปอร์แมน ใครได้ซูเปอร์แมน อะไรก็ 4-1 ก็ถูกแล้วไง โอ้โห
ไม่เอา
โอ้โหนี่ยิงชนเสาแม่เสาแรกลูกมาสักครู่ครับ ไอ จริงๆนะแล้วบอลไปไหน ไปแข่งยัง ให้ใครก็ได้เล่นดีทุกคนอ่ะ อะไรนะ ไม่มีให้ใครก็ได้ใช่ปะ เดี๋ยวประกาศเดี๋ยวคิดก่อนขอคิดก่อน เปิดยัดเอาแล้วลูกนี้โอ้โห ไม่ได้อีกครับโอ้โหเดอะวูฟจังหวะนี้ น่าจะได้จริงๆครับบอลฉลับแล้วเปลี่ยนทางเปลี่ยนเสาแล้วเกือบเข้าครับ ลูกนี้ต้องบอกว่านิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โห
ต่อยนี่เล่นหน้า เล่นกลางหรือว่าหน้าธรรมชาติ
โอ้พีคมาสวยครับดูครับเสมาไหลจังหวะแรกไม่ผ่านยังได้ครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนแล้วโอ้โหมาจังหวะสุดท้าย ดูครับเพื่อนบอกให้เพื่อน ต้องบอกว่าจังหวะนี้จ่ายอาจจะยากไปหน่อยครับ
ก็เจอที่ไหนนะ เมื่อไหร่ คนนั้นที่ว่าฟิลนี่เหรอ
ใส่มุมเปิดยัดมาโอ้โหจังหวะนี้โหม่งไม่ถึงครับ
อ๋อที่ตัดสินแชมป์เลยเหรอ ที่บอสมาสกี
เปิดยัดมาลูกนี้ยังได้ครับตั้มเปิดโอ้โหจังหวะสองเปิดไปติดครับ แล้วจะสวนกลับลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับวัด โอ้จังหวะจะลุยครับ ได้เป็นลูกทุ่มนะครับเดี๋ยวบู๊ครับเล่นสั้นทันทีครับเพลง ข้ามออกมาทางขวาครับแบ็ค ดูครับแม็กจี้เข้าหาลูกนี้ปากสั้นๆมาเด็บ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางซ้ายเจ มองข้างหน้าอยู่ครับเจ พอสั้นมาเฮง เจ ไม่หลอกล่ออยู่ยังหาช่องไม่ได้ครับโอเสมหาลงไปพักเกมกันต่ำเลยครับดูครับ เฮง เดฟพลิกแล้วแม่รอเพื่อนเติมอยู่จังหวะนี้ทางซ้ายตันต้องให้ตรงกลางบาสไหลมาไม่ถึงครับดักได้ครับพลแม่แต่จังหวะจะสวนกลับเร็วก็ยังให้บอลไม่แม่นครับ ดักได้ทีครับเสมาปึ๊บ นิวต้องเคลียร์ทิ้งครับข้างหน้าทิ้งมามี2คนครับเจลูกนี้มงโอ้โหตัดสินใจดีมากครับมงย้อนกลับหลังครับแล้วเล่นเร็วทันทีครับเดอะวูฟตั้มที่เข้าหาครับบาส เจอปั๊ม2คนแล้วจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มสำหรับเดอะวูฟครับ เล่นสั้นครับ ยิงไกลไม่ผ่านครับนิวฉลับแล้วออกข้างครับได้ในลูกทุ่มสำหรับเดอะบูฟอีกทีครับตอนนี้เป็นเดอะบูฟครับเดินหน้าบุกเข้าใส่ครับเดฟ ตูครับเจอกับนิวจังหวะสองชนอีกทีแล้วฝ่าครับมือไปแพ็กก่อนเลยจังหวะนี้ แล้วมาดูครับฟรีคิกครับสำหรับเดอะบูฟครับ อยู่ที่บอลเปลี่ยนมาเป็นทางด้านเฮงครับ ยิงแล้วโอ้ฉลับลูกนี้เตะทิ้งอีกทีครับ จังหวะสองจะสวนกลับครับ วัดบางอยู่แล้วให้มาสวยด้วยทางขวาครับแล้วเสมาลองเข้าในตรงกลางว่างครับ แม่เปิดฉลับลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลครับโอ้แล้วเล่นเร็วทันทีครับดูครับจังหวะนี้ไหลมาตรงกลางเน่งเน่งบาสจับแล้วยิงโอ้โห เน่งเน่งเลยครับแม่ลูกนี้โอกาสทองครับ โอ้โหโอกาสเล่นเร็วจากจังหวะเซตพีซมาสักครู่ครับ โอ้แล้วหลุดมาดิบาสยิงด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดแต่ว่าโอ้โหก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ โอ้จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับแล้วตัวจะลุยไปลูกนี้โดนเตะชันหลับออกข้างครับ เล่นเร็วทันทีครับดูครับเดอะบูฟ เปลี่ยนแกนข้ามฟากเลยครับขึ้นทางด้านซ้ายครับโอ้โหตอนนี้ เดินหน้าบุกเต็มตัวเลยครับสำหรับเดอะบูฟครับดูกองหลังตัวท้ายดันเกินครึ่งสนามครับ จังหวะแบบนี้ห้ามเสียบอลเหมือนกันครับ แล้วแหมจังหวะนี้นกหวีดช้าไปนิดนึงแต่ก็ไปลูกฟาวไปก่อนครับจังหวะพุทธครับ ถึงยาวมาสวยแล้ววัดโอ้โหมงไม่โดนครับโอ้ลูกนี้ถ้าเปลี่ยนทางได้เนี่ยมีโอกาสเข้าประตูเพราะว่าระยะที่ยืนเนี่ยมันใกล้แล้วครับ เจ ขอสั้นมาเด็ด ให้ทางขวามาดูครับจังหวะนี้บาสจี้เข้าหาแล้วจะแตะหลบลูกนี้ ได้ยิงแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหบาสพยายามจะมองบอกผู้ตัดสินว่าจังหวะเจ้าตัวโดนขวางอยู่ทำไมไม่ได้ฟาวล์ครับ ผู้ตัดสินให้ไปเตะมุมครับ เอาแล้วมาดูว่าเตะมุมทางด้านขวาครับเปิดมาตรงกลางโอ้โหได้ขึ้นมาเทคตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับพาร์ทครับ จังหวะโฉบตัดหน้ากองหลังมาทำได้ดีเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ตั้งเตะจากป่าประตูขึ้นมาอีกทีครับ ทางด้านเสมหะตอนนี้ยังตั้งเกมไม่ได้เลยครับ การถอยนิวไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ เกมรับนั่งขึ้นก็จริงแต่ว่าโอ้โหตรงกลางไม่มีคนต่อบอลครับโอ้โหดูครับวันนี้ เกมที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านพลครับไปยืนเป็นเซนเตอร์ครับเกมนี้ถอยนิวลงไปแทนครับเพราะว่าตัวผู้เล่นอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เอาแล้วเจ็บครับผู้เล่นของเสมหะครับเอาแล้วกองหลังครับมีการบาดเจ็บครับ น่าจะมีการขยับก่อนกำหนดซะแล้วครับสำหรับเสมหะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนเลยครับโอ้ตอนนี้เอาลองลงมาครับ โอ้เล่นต่อไม่ไหวครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่ทราบว่าโดนอะไรครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวซะแล้วครับทางด้านเสมหะครับ ทุ่มไกลมาริมเส้นสวยวัดพักแล้วดูว่าลูกนี้จะไถไปริมเส้น ล็อกกลับมาแล้วล้มไปเองครับแม่จังหวะสุดท้ายแต่ไปเข้าทางครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเฮงเกือบจะช้าครับยังมาได้ครับฝืนมาทางซ้ายครับตั้มเข้าซ้ายแล้วเปิดจังหวะเดียวลูกนี้แม่ยังไปแง้ออกมาได้ครับ ปี เปิดชันแลบจังหวะสองบอลตกมาดูครับคนเอาตัวบัง แล้วเตะทิ้งครับข้างหน้าไม่มีใครครับแป๊กเก็บได้ครับเดอะวูฟ เข้าขวาแป๊กลูกนี้ยิงไกลแล้วปัดทิ้งโอ้โหเตะทิ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้แม่เสมหานี่โอ้เริ่มจะป้อแป้แล้วครับ ตรงกลางครับพุทธ เก็บได้ครับทางซ้ายมีครับฝากมาปีเปิดจังหวะเดียวมงเช็ดอีกทีหนึ่งแล้วแม่จังหวะนี้ชันแลบเดอะวูฟออกข้างครับจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ จะเป็นเสมหาครับจะเปลี่ยนใครบอกเพื่อนครับ เบอร์8จะเป็นทางด้านวุฒิครับ โอ้โหต้องมีการแก้เกมบ้างครับตอนนี้ตรงเกมตรงกลางของเสมหานี่เป็นรองชัดเจนครับวันนี้ไม่มีทางด้านไออีกคนด้วยครับ สำหรับเสมหาครับโอ้โหดูแล้วตอนนี้ไม่มีตัวมาต่อบอลตรงกลางครับ ถือว่าเป็นปัญหาเลยตอนนี้ตรงกลางไม่มีคนลงมาเชื่อมเกมครับ ลงมาใหม่มาดูครับสัมผัสแรกครับดึงหลบก่อนเลยสวยครับจังหวะนี้อาร์จี้เข้าหา ไปหนุนอีกทีทางขวาไม่ผ่านตั้มครับนะสกัดทิ้งออกข้างไม่ได้ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มลึกมาในกรอบลูกนี้เจ ตั้ม ไม่เปิดจังหวะแรกครับแล้วยกขนานเส้นมาสวยครับเดฟ โอ้ ออกข้างไปก่อนนะจังหวะเลี้ยงไต่เส้นมาสักครู่ครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของเสมหะครับ เสมหะเกมเป็นรองก็จริงครับแต่ว่าดูครับสกอร์นี่ยังถือว่าไม่เสียเปรียบครับ ลูกเกมแบบนี้ถ้ามีจังหวะจังๆแล้วทีนี่โอ้ไม่แน่เหมือนกันครับ ทำเป็นเล่นครับแม่บางทีทีมที่มีโอกาสเยอะกว่าใช่ว่าจะเป็นผู้ชนะเสมอไปครับ ขอสั้นมาเดฟ วางลูกนี้แล้วฝาครับแม่จังหวะไปเข้าข้างหลังครับ เอามาดูว่าฟรีคิกครับสำหรับเดอะวูฟครับ ไหลซ้ายมายิงลูกนี้ไม่ผ่านครับเสาสองเจยิงไปไม้ล่วงก็ไม่ตรงกรอบเลยอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เกมเข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายตอนนี้ครับ ลองแม่จะให้ลูกนี้ชันแหลบนิดนึงออกข้างยังได้ลูกทุ่มครับ วัดจะพลิกลูกนี้แม่ก็ยังรับสบายครับบี เล่นเร็วทันทีครับแป๊ก เฮง อ๋อสั้นๆมาเจ เปิดลึกมาลูกนี้บอลฉลับมาจังหวะสองติด แล้วฟาวครับกระแทกจากข้างหลังครับ นี่ครับขอโทษกันครับจังหวะแบบนี้ครับ ให้ทางซ้ายออกมาอาร์เดอะวูฟตั้ม เจอประกบติดเลยครับตั้มต้องอ้าวแล้วย้อนไปดีจังหวะนี้จะสวนกลับครับแล้วล็อกมาสวยวัดโอ้โหจังหวะแตะบอลแรงครับโอ้โหจังหวะแรกก็ล็อกมือมากครับ โอ้โหทำได้ดีเลยข้างหน้านี่มีเพื่อนวิ่งประคองอยู่ด้วยแต่ถ้าโอ้โหถ้าไม่มีตัวซ้อนนี่หลุดแน่ครับตรงกลางครับคนโมงไม่โดนปีคนเข้าขวายิงไกลตรงนี้เอาแล้วโอ้โหนี่ครับแม่กระโดดหลอกให้ครับ แล้วไม่ผ่านบีครับจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับ โอ้ถอดเดฟออกครับเอาเก้งลงครับตอนนี้ครับตัวลุกลงอีกคนหนึ่งครับสำหรับเดอะบูครับ เปิดยัดมาตรงกลางครับ ยังเป็นของเสมหาครับดูครับ หลอกล่ออยู่โอ้โหเจอประกบอีกไม่ปล่อยเลยครับข้ามฟ้ามาถึงด้วยครับรอพักอกเราเล่นไม่ได้จังหวะนี้จะโดนสวนครับคนเดียวเก้ง ยิงไกลเลยครับโอ้โหนี่ยังไม่มีใครเติมมาเลยหันหน้าหันหลังไม่เจอเพื่อนครับ ตัดสินใจลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเคาะเล่นสั้นๆครับ ปากออกมานิว มองข้างหน้าอยู่ไม่มีใครขยับชิปมาลูกนี้เอาสวยด้วยครับเก็บลงมา ดูครับคนรอเพื่อนครับ ให้ตรงกลางมาฉลับจังหวะสอง บอลตกลูกนี้กระโดดมาติดโอ้ให้บอลเสียแล้วโอ้โหเก้งไปใจร้อนครับนะจังหวะนี้ ตัดสินใจยิงไกลก็ไม่แม่นครับ ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับเสมหะ เตะ โอ้ทิ้งมาแล้วจังหวะนี้ปียังออกมาเร็วครับแม่ ลูกโดนยาวยังไม่ถึงเลยครับ เก่ง ดูครับโดนประกบติดบาส คลิกเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ยังถึงครับเก่งแตะแล้วจะไปทางแคบไม่ผ่านนิ้วครับแตะทิ้งออกไปเลยครับ จะทุ่มเล่นเร็วก็ไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนทุ่มมาเป็นตั้มครับทุ่มสั้นมาบาส ปีเข้าหาบาสตั้มอีกครั้งหนึ่งหลิมเส้นไม่ตบแล้วโยกมาสวยเน่งๆโอ้โหเองไม่ยิงจังหวะแรกครับ โอ้โหนี่จังหวะนี้หลอกมาสวยเลยครับตั้มครับปูทำมานี่โอ้โหเองไม่ยิงครับไปจับบอลแล้วจับไม่ดีโอ้โหลูกนี้น่าเสียดายโอกาสหลุดลอยไปเลยครับทางด้านเดอะบูครับ โอ้ลูกนี้ถ้ายิงอย่างน้อยๆก็ได้ลุ้นกว่านี้ครับ แล้วดูแล้วไปเกี่ยวจังหวะสุดท้ายเตะฉลับออกหลังด้วยครับโอ้เป็นตั้งเตะจากฝาประตูครับ แล้วจะมาเปลี่ยนนาทีสุดท้ายสำหรับเดอะวูฟเอาพี่มัดลงมาครับตอนนี้ครับ น่าจะมาเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกมครับ ลงมาจะเป็นไฮไลท์สำคัญหรือเปล่าครับมา โอ้คนดูว่าตรงนี้ไปดื้อๆเลยแล้วโดนชนไม่ฟาวด้วยแต่ต่ออีกทีหนึ่งทางซ้ายชันแลบแล้วก็ปล่อยออกข้างครับ นาทีสุดท้ายสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับ ทุ่มมาเตะทิ้งครับเก่งเอาแล้วจะสวนกลับพี่มัดทางขวาได้ครับดูครับรอเพื่อน ล็อกเข้าในแล้วดีดมาเก่ง 1-2 พี่มัดแตะทางซ้ายครับมีพื้นที่ตั้มเปิดจังหวะเดียวอ้าวแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเข้าข้างตะข่ายตอนแรกเหมือนเปิดแป้กับตั้มครับเปิดแล้วบอลมันเรียกว่าล้นครับ โอ้โหนี่เกือบกลายเป็นดีครับผู้เสาแรกผู้เสาประตูผวาเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูเตะยาวมาตอนนี้บอลยาวของทางด้านเสมานี่เก็บไม่ได้เลยข้างหน้าครับเจอทางด้านเจนี่ประกบติดเลยครับวัดนี่ไปไหนไปด้วยครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับโอ้ตอนนี้เกมอึดอัดเหลือเกินครับทั้งคู่ ให้ไม่ถึงครับนิวสกัดทิ้งเจหนุนออกมาอีกทีครับ ปี พลจับไม่ดีครับตอนนี้แล้วจะโดนสวนครับพี่มัด ให้ออกมาบาส ตูครับแม่ ล็อกเข้าในแล้วให้มาสวยครับเก่งก่อนมันติดเท้าไปนิดนึงยังได้ทีหนึ่งจ่ายพี่มัดโอ้โหยังถึงครับไปออกมาซ้ายตั้ม ล็อกแล้วให้ตรงกลางมาเจตอนนี้โอ้ขึงเลยครับเจพยายามจะฝืนเจอสองลูกนี้ ผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านครับ ไปดักกลับมาได้ครับแล้วจังหวะนี้กระดกต่อไม่มีใครแล้วโอ้โหดูครับ แต่เกมแบบนี้พอดูแล้วตรงกลางเริ่มจะเป็นรองชัดเจนเลยแต่นั้นเสมหะครับไม่มีไอซ์เลยเกมนี้ จริงๆถ้ามีไอซ์อีกคนหนึ่งจะมีตัวเก็บบอลครับ พอข้างหน้าดูว่าเก็บบอลไม่ได้ลำบากเลยแล้วหมดเวลาไปก่อนครับแม่